การปล่อยวาง สู่การตื่นรู้และการเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลคือหนทางสู่การค้นพบตัวตนที่แท้จริง เพื่อนเพื่อนที่รัก ในทุกมิติของชีวิตประจำวัน การปล่อยวางไม่เพียงช่วยให้เราจัดการกับความทุกข์ใจหรือความไม่สบายใจเท่านั้น แต่มันยังเป็นประตูสู่การตระหนักถึง ความลึกซึ้งของการเป็น Being ซึ่งคำว่า Being ในที่นี้หมายถึงการดำรงอยู่หรือเป็นการตระหนักถึงตัวเอง และสิ่งรอบตัวในขณะนี้ ในธรรมชาติพื้นฐาน ของการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิต เป็นภาวะการตื่นรู้ Awareness ตระหนักถึงความจริงหรือการเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวตนด้วยการเข้าใจว่าความมีอยู่ของตัวตน หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งอาจอยู่เหนือข้อจำกัด ของเวลาและสถานที่รวมถึงการเข้าใจจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริงทุกครั้งที่เราปล่อยวาง เราได้ก้าวเข้าสู่พื้นที่ว่างในใจที่เปิดโอกาสให้เราเชื่อมโยงกับความเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาล ดังนั้นการตระหนักถึงความลึกซึ้งของคำว่า Being จึงเกี่ยวข้องกับการเข้าใจตัวตน ความสัมพันธ์ของเรากับโลก และความหมายของชีวิต ในแง่มุมที่ลึกที่สุด บทความนี้จะพาเพื่อนเพื่อสำรวจตัวอย่างในชีวิตประจำวัน พร้อมกับแนวทางทางจิตวิญญาณที่แฝงอยู่ในทุกสถานการณ์ เพื่อนๆที่รักชีวิตเป็นเส้นทางล้วนเต็มไปด้วยประสบการณ์ที่ซับซ้อนท้าทาย ทั้งความสุขและความทุกข์ความสมหวังความผิดหวังที่พัดผ่านเข้ามาในทุกช่วงขณะเรามักยึดติดกับสิ่งที่เป็นไปตามความคาดหวัง และต่อต้านสิ่งที่ตรงข้ามกับความปรารถนาความยึดมั่นเหล่านี้บางครั้งกลายเป็นบ่วง ที่พันธนาการเราเอาไว้ทำให้เราหลงลืมไปว่าแท้จริงแล้ว ความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ไม่ไกล แต่อยู่ในตัวเราทุกขณะเพียง แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และเปิดใจให้กว้างต่อการเป็นอยู่ การปล่อยวาง คือสะพานเชื่อมสู่ความสงบในปัจจุบันเคยไหมที่เธอติดอยู่ท่ามกลางการจราจรอันแสนวุ่นวาย หรือรู้สึกว่าชีวิตกำลังถูกบีบคั้นจากเหตุการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ ความหงุดหงิดความโกรธและความไม่พอใจ ล้วนผุดขึ้นมาราวกับคลื่น ที่ซัดสาดหัวใจ แต่ลองหยุดและหายใจลึกๆสักครั้ง สังเกตดูว่าความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่ตัวตนของเธอ มันเป็นเพียงปฏิกิริยาของจิตใจต่อสิ่งรอบตัว เมื่อเธอปล่อยวางการต่อต้านเธอจะพบว่าความสงบภายในเริ่มเผยตัวขึ้น คลื่นที่เคยถาโถมค่อยๆสงบลง จนเธอสัมผัสถึงทะเลแห่งความนิ่งลึกในตัวเอง ความสงบนี้ไม่ได้เกิดจากการควบคุมทุกสิ่ง ให้อยู่ในกรอบที่เราต้องการ แต่มาจากการยอมรับทุกสิ่งที่เป็นไป การปล่อยวางไม่ใช่การหลีกหนีปัญหา แต่คือการเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับมัน โดยไม่ปล่อยให้มันครอบงำจิตใจ หรือแม้แต่ความเจ็บปวดในความสัมพันธ์จากคนที่เธอไว้ใจลองนึกถึงเวลาที่มีคนพูด หรือทำบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกโจมตีความโกรธความเสียใจ และคาดหวังที่ไม่เป็นดังหวัง ความไม่ยุติธรรมถาโถมเข้ามาในใจเธอราวกับพายุ แต่หยุดสักครู่หนึ่ง แล้วถามตัวเองว่าใครกันแน่ที่กำลังเจ็บปวด หากมองลึกเข้าไป จะพบว่าความเจ็บปวดนี้ไม่ได้มาจากตัวตนที่แท้จริงของเธอ แต่มาจากอัตตา ที่พยายามปกป้องภาพลักษณ์หรือความคาดหวังของตัวเอง ตัวตนที่แท้จริงของเธอไม่ต้องการการปกป้องใดๆ มันคือพื้นที่ที่เงียบสงบ และเปิดกว้างพร้อมจะโอบรับทุกความรู้สึกอย่างมีสติ เมื่อเธอปล่อยวางการยึดมั่นในอัตตาเธอ จะเริ่มเห็นว่าคำพูดหรือการกระทำของผู้อื่น เป็นเพียงคลื่นแห่งพลังงานที่ผ่านเข้ามา และเธอคือผู้สังเกตการไม่ใช่ผู้ตัดสิน ที่ต้องจมอยู่ในความเจ็บปวดนั้นทุกประสบการณ์คือพื้นที่แห่งการเรียนรู้และการหลอมรวม เธอที่รักทั้งหลาย ในความสัมพันธ์ ความขัดแย้งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ บ่อยครั้งเรารู้สึกว่าต้องปกป้องตัวเอง หรือพยายามทำให้อีกฝ่ายเข้าใจ และยอมรับเราแต่ลองถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันกำลังพยายามปกป้องคืออะไร ความขัดแย้งส่วนใหญ่มักเกิดจากความยึดมั่นในอัตตา หรือความต้องการควบคุมอีกฝ่ายฉันพูดถูกต้องหรือไม่ ที่รักเมื่อเธอปล่อยวางความต้องการเหล่านั้นเธอจะพบว่าความสัมพันธ์ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อความถูกต้อง แต่คือการเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน ความขัดแย้งกลายเป็นโอกาส ในการเข้าใจตัวเองและอีกฝ่ายมากขึ้น และเมื่อเธอเปิดพื้นที่แห่งความเข้าใจ จะเห็นว่าความสัมพันธ์นั้นไม่ได้แยกจากเธอ แต่เป็นส่วนหนึ่งของการหลอมรวมกับจักรวาล เราล้วนเติบโตมาพร้อมกับความเชื่อที่ว่าความสุขขึ้นอยู่กับความสำเร็จ การได้งานที่ดีการมีครอบครัวที่สมบูรณ์ หรือการได้รับการยอมรับ แต่เมื่อเป้าหมายเหล่านี้ไม่เป็นไปตามที่หวัง ความทุกข์ใจก็เกิดขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่ต้องการยังคงอยู่นอกมือเรา แต่ลองถามตัวเองว่าฉันสามารถมีความสุขในตอนนี้ได้หรือไม่ การปล่อยวางความคาดหวังไม่ได้หมายความว่าเธอต้องละทิ้งเป้าหมาย แต่หมายถึงการเรียนรู้ที่จะมีความสุขในทุกขณะที่ชีวิตนำพา เธอจะพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก แต่มาจากการยอมรับตัวเอง และปัจจุบันอย่างไม่มีเงื่อนไข เมื่อเราปล่อยวางความยึดมั่นในอัตตาเราจะเริ่มตระหนักว่าตัวเรานั้นไม่ได้แยกจากจักรวาลทุกลมหายใจที่สูดเข้าไปคือการแลกเปลี่ยนพลังงานกับโลกทุกความคิดและความรู้สึก คือส่วนหนึ่งของกระแสพลังงานที่ยิ่งใหญ่กว่า ที่รัก เธอคือดวงดาวเธอคือแม่น้ำเธอคือสายลมและแสงแดดต้นไม้ใบหญ้าทุกสิ่งในจักรวาลคือเธอ และเราก็คือทุกสิ่งการปล่อยวางช่วยให้หลอมรวม กับความเป็นทั้งหมดความสงบที่ค้นหามาตลอด ไม่ได้อยู่ไกล แต่เป็นส่วนหนึ่งของเธอเสมอ เพื่อนๆที่รักการปล่อยวางคือการค้นพบตัวตนที่แท้จริงมันไม่ได้หมายถึงการสูญเสีย แต่มันคือการค้นพบว่าแท้จริงแล้ว ความสุขและความสงบลึกที่ตามหานั้นไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย มันคือธรรมชาติของเธอเอง สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ เมื่อปลดปล่อยตัวเองจากกรงของอัตตาและพันธนาการของความคาดหวังเธอ จะพบว่าทุกขณะในชีวิตคือโอกาสที่จะเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ปล่อยวางเพื่อที่เธอจะได้ตื่นรู้และสัมผัสถึงความงดงามของการเป็นอยู่ ในปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง สุดท้ายเคารพในจิตวิญญาณตนเอง และผู้อื่นเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและเชื่อมั่นในพลังของจักรวาลที่จัดสรรทุกสิ่งไว้แล้วอย่างสมบูรณ์แบบ ขอให้เธอประสบความสำเร็จตลอดการเดินทางรักเสมอ